สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันยามค่ำนะคะ กับบอนสีบ้านสวนสุวิมล เสียงอาจจะแหบๆน่ารำคาญสักนิดนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญหรือว่าหนีกันไปไหนเนาะวันนี้จะมาสอนการผสมบอนสีจ้า ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ขอขายของนิดนึงพญานาคราชไซส์4 นิ้วค่ะ ฟูฟูเต็มเต็มกระถางแบบนี้นะคะ ท่านใดยังไม่มีปลูกเลี้ยงนะคะพญานาคราชเป็นบอนกลาเป็นบอนกาบนะคะ กัดสีชมพูแดงกัดเม็ดลายๆแบบนี้นะคะ ไซส์ต้นก็ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ สามารถนำไปเปลี่ยนใส่กระถาง 8 นิ้วได้เลย ราคาต้นละ 200 บาทนะคะ ต้นละ 200 บาท มีจำนวนจำกัดแค่เพียง 5 ต้นนะคะสำหรับพญานาคราชนะ มีจำนวนจำกัดแค่เพียง 5 ต้น ต้นละ 200 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาส่ง 70 บาทนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาท ท่านใดนะคะ สายมูเตลู ท่านใดชอบโชคลาภเนาะ เลี้ยงพญานาคราชไว้นะคะ ราคาต้นละ 200 บาท พญานาคราช บอนสีบ้านสวนสุวิมล มีจำกัดเพียง 5 ต้นนะคะวันนี้จะพามาดูการผสมเกสรบอนเนาะ ใครที่อยากผสมเกสรบอนเป็นต้องดู เริ่มจากนะคะ <coughs> เรามาดูดอกบอนกันก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นบอนโบราณนะคะ ได้มาในนามว่าอีเหนาพกบุษบา หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แทงปีดอกออกมา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าบอนเนี่ยพร้อมผสมหรือยัง ให้เราดูที่ปีก็คือตรงนี้นะคะ บอนที่พร้อมผสม ปีตรงนี้จะขาว เราดูยังไงเนาะว่าปีขาว อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้คือพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสมแล้ว ปีขาวแล้ว แล้วก็เริ่มแยะออกมาให้เห็นข้างในของบอนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ส่วนที่เห็นข้างบนนี่นะคะ เขาเรียกว่าส่วนของเกสรตัวผู้ ส่วนนี้เกสรตัวเมียส่วนนี้เป็นรังไข่ รังไข่หรือว่าเวลาที่เราผสมเนี่ยเอาง่ายๆ คือรอเอาเกสรตรงเนี้ยมาป้ายกับตรงนี้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบอนของเราเนี่ยเกสรอะมันบานไม่พร้อมกันในหนึ่งดอกสำหรับต้นนี้นะคะ บอนสีเข้มต้นนี้นะคะ ชื่อว่า มหาดไทย มหาดไทย ต้นนี้ผสมไปแล้วนะคะ ผสมกับเอกชัย บอนสีที่เป็นสีขาวกัดเม็ดชมพูนะคะ ผสมไปแล้ว เราจะรู้ได้ยังไง ว่าจะติดหรือไม่ติด ให้ดูที่ก้านนะคะ 2-3 วัน ถ้าก้านตรงนี้ยังตั้งแข็งอยู่ โอกาสที่จะติดก็มีสูง ถ้าติดแล้วเป็นยังไง ติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ติดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ต้นนี้คือเพชรราชานะคะ เป็นไม้ด่าง เพชรราชา ต้นนี้ผสมแล้วฝักติดแล้ว แล้วก็ ตรงนี้คือรวงเนาะ รวงของเม็ด ในรวงตรงนี้จะมีเม็ดบอนอยู่ 1 รวงจะมีมากได้ถึง 12-20 เม็ดก็มีนะคะ ตรงนี้คือรวง ตรงนี้คือส่วนเกสรตัวผู้ที่เราผสมติดแล้วเขาก็จะแห้งไป ตัวนี้คือก้านนะคะ ก้านตัวนี้ ฝักติดก้านก็จะแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เราก็ทำการดามก้านไว้ กันก้านหักเนาะ แล้วก็รอ อันนี้คือฝักเต่งสมบูรณ์ดี อีกประมาณสัก1 อาทิตย์ เราก็หาถุงพลาสติกมาครอบเนาะ กันเม็ดบอนร่วงหล่นลงไป ส่วนฝักนี้ก็จะลุ้นกันไปเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเป็นลูกไม้เนาะที่เราผสมไว้แล้ว1ชั้น ต้นนี้ฟอร์มใบดกนะคะ ต้นเตี้ยดี สีดีกระดูกดีนะคะ โครงสร้างหูใบชัดเจน แล้วก็เท่ากันแบบนี้เนาะ ก็เลยนำมาเป็นแม่พันธุ์ อย่างนี้นะคะ ต้นนี้เราไม่ได้ผสม เราจะเอาเกสร เห็นผงเกสรไหมคะ บอนตัวนี้บานพร้อมผสมตั้งแต่เมื่อคืน แต่เราไม่ได้ผสม เพราะเรารอเกสรจากฝักตัวนี้ เราจะไปผสมกับต้นนี้ค่ะ คือมิตรไมตรี เป็นบอนที่โครงสร้างใหญ่หน่อย เป็นบอนกัดสี จะลองผสมดูว่าจะได้ลูกออกมาหน้าตาแบบไหน วิธีการผสมก็คือ เราต้องกรีดกลีบตรงนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปกรีดกลีบ ข้างบนนี้ออกเนาะ เวลาที่กรีดเนี่ย ตรงนี้ ถ้าใครที่เอาไว้ข้างนอกเนาะ ตัดตรงนี้ลงมา ให้น้ำค้างอ่ะ หรือน้ำเนี่ยที่กระเด็นโดนอ่ะ สามารถไหลลงมาได้ ไม่ให้ขังอยู่ตรงนี้ ถ้าขังอยู่ตรงนี้จะเน่านะคะ ตรงนี้จะขึ้นราเนาะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไอตัวปีหุ้มสักนิดนึงค่ะ เรากรีดเปลือกที่หุ้มออกเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตเนาะ ตรงเนี้ยต้องทำให้มันต่ำกว่าข้างหลัง น้ำมันจะได้ไม่ขังในดอกนะคะ เราเห็นไหมคะ จะมีเกสรแตกออกมาเป็นผงขาวๆ เห็นชัดกันไหมเนาะ เราใช้พู่กันนะคะ ลูดผงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะผงขาวๆที่ติดปลายพู่กัน แล้วเราก็ปัด แบบนี้ ปัดขึ้นไปจากล่างขึ้นบนอย่างนี้นะคะ ปัดเบาๆเพียงครั้งเดียว ฟรืดฟรืดอย่างนี้ ฟรืดฟรืดอย่างนี้จนรอบปุ๊บเป็นอันว่าพออย่าลืมนะคะว่าตรงนี้ค่ะ ตรงที่ตั้งกระถางเนี่ย ให้มีน้ำรองด้วยนะเวลาที่บอนเขาเหี่ยวเนี่ยเขาจะได้มีน้ำที่จะใช้ไปดูดเลี้ยงเขาใบจะไม่สลดโอกาสฝักจะติดก็จะมีสูงขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคเนาะ เรามาดูกันว่าฝักที่เราไม่ได้ผสมเวลามันเลยเวลาผสมเนี่ย สังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะจะมีเหมือนเมือกออกมา อันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เช็ดเมือกออกเนี่ยโอกาสที่เราผสมติดเนี่ยจะมีน้อยมากเห็นไหมคะ มันจะเป็นเมือกเมือกอย่างนี้เหนียวมาก เหนียวมากเลยอย่างเงี้ยโอกาสผสมติดก็มีน้อยเราต้องเช็ดก่อนใช้สำลีชุบน้ำเช็ดเบาๆนะคะ เช็ดเบาๆรอบบริเวณแล้วก็เอาเกสรมาผสมเกสรฝักไหนที่เราเก็บไว้ก็ได้สำหรับบางคนที่ว่าปลูกน้อยหรือว่า ดอกมันมีเกสรหรือว่าออกไม่พร้อมกันเนาะเราจะเก็บเกสร เก็บไว้ในแบบนี้เลย ห่อยาหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ทุกท่านมีเนาะ แต่ที่สวนเก็บไว้แบบนี้นะคะ อยู่ในช่องแช่ผักอยู่ได้ประมาณ1 เดือนเกินกว่านี้การผสมติดก็ไม่ดีแล้ว อ้าวต่อมาเนาะเรามาดูว่าเมื่อฝักแตกบี้เม็ดเสร็จแล้วลูกไม้เนี่ยออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง ในหนึ่งฝักนะคะฝักเดียวกันเกสรที่เราใช้ป้ายเนี่ยอาจจะมีเกสรพ่อหลายตัวแต่แม่อุ้มฝักต้นเดียวลูกออกมาก็จะได้หลายแบบเนาะ ต้นที่หนึ่งโครงสร้างดีแต่สีไม่มีอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ผสมชั้นต่อไป ต้นที่สอง ต้นนี้มีลุ้นโครงสร้างดีใบดีแต่มีเฉดสีเดียวอันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอบต่อไป ต้นที่สามโครงสร้างแบบนี้ออกจะใหญ่เกินไปสำหรับการเล่นบอนสมัยนี้เนาะแต่มีการกัดสีที่สวยอันนี้เอาไว้ดูฟอร์มอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่ ต้นที่สี่ต้นนี้โครงสร้างได้มีลูกเล่นนิดหน่อยมีป้าย มีสีหวานๆต้นนี้ก็โอเค ต้นที่5ต้นนี้สีสวยอยู่นะคะแล้วก็ แต่เสียอย่างเดียวโครงสร้างใบความแข็งแรงของก้านยังไม่มีต้นนี้ไม่ได้ผ่านเข้ารอบ ต้นที่6ความเปิดได้เม็ดสีสวยแต่คล้ายกับแก้วมังกร ต้นนี้เอาไว้ทำต่อได้นะคะแต่ก็ยังไม่ผ่านเข้ารอบ ต้นที่7ตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะคะ เป็นลูกของเพชรเจ็ดสีต้นนี้มีโอกาสแต่ด่างยังไม่มาเก็บไว้ลุ้นกันยาวๆเพราะว่าหน่อมาแล้ว ลูกเพชรเจ็ดสีต้นนี้ ต้นที่9ต้นนี้สวย ลูกไม้เหลือง โครงสร้างดีสีสวยนะคะ เม็ดได้หูใบเสมอชัดใบดีแต่ก้านอ่อนอันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาไปผสมอับหลังจากเราผสมเก็บเม็ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้นะคะก็จะพาไปเพาะบอน ก่อนอื่นเลยที่สวนก็จะเตรียมดิน ดินก็จะเป็นดินฉ่ำฉา แบบนี้นะคะอาจจะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้ ใส่กระถางใหญ่ๆทรงเตี้ยนะใส่กระถางใหญ่ๆทรงเตี้ยไว้ค่อนกระถางเลย แล้วใช้ดินสำหรับเพาะ เมล็ดนะคะอันนี้เป็นพีทมอสถ้าท่านใดไม่มีทักมาสอบถามพูดคุยมีแบ่งขายนะคะตัวนี้ เราก็จะใช้พีทมอสเทลงไปบนนี้เนาะ เทลงไป แบบนี้นะคะเกลี่ยให้เสมอ เกลี่ยให้เสมออย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้บัวรดน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม ให้พีทมอสอิ่มน้ำ แล้วก็รอให้พีทมอสเนี่ยซึมน้ำลงไป ซึมน้ำครั้งที่หนึ่ง ยังใช้ไม่ได้นะคะลดอีกรอบ ครั้งที่สอง เริ่มอิ่มน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ดที่เราเก็บไว้ มาโรยไปบนนี้พอโรยแล้วไม่รดน้ำแล้วนะคะ ไม่รดน้ำเพิ่มแล้ว เดี๋ยวจะไปหยิบเม็ดมาโรยให้ดูนะคะ อันนี้คือเม็ดนะคะเก็บไว้แบบนี้เนาะอย่าเอาไปตากแดดนะเม็ดที่เก็บแล้วเข้า ช่องแช่ผักนะคะแล้วก็รีบเพาะหลังจากที่เราผึ่งลมไว้อะ อย่าให้เกิน1อาทิตย์เนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การงอกมันจะลดลง เอาเม็ดออกมาใส่มืออย่างนี้เนาะ แล้วก็โรย ลงไปแบบนี้เลย อย่าให้เป็นกระจุกนะคะโรยกระจายกระจาย โรยแบบนี้ถ้าท่านใดที่คิดว่า ดินอะยังไม่ชื้นพอใช้สเปรย์ ไอ้ที่ฉีดผ้าเราค่ะใส่น้ำสะอาดแล้วก็มาฉีดข้างบนเนี่ยได้แต่ถ้าเราจะเอาบัวรดน้ำเนี่ย มาลดอีกไม่ได้แล้วเดี๋ยวเม็ดมันจะจมลงไปใต้ดินนะคะถ้าจมลงไปแล้วโอกาสงอกแทบไม่มีเลยเนาะ พอเราเสร็จอย่างนี้ปุ๊บนะคะใช้ถุง เราถุงธรรมดาเราถุงใสเนี่ยค่ะ มัดปาก หรือว่าเราจะไปใส่ตู้ที่เราอบบอนก็ได้นะคะหลังจากเราทำอย่างเงี้ยประมาณ7วันน้องก็จะเริ่มงอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนื่องด้วยเสียงไม่อำนวยเลยแล้วเดี๋ยวขอรักษาตัวก่อนเนาะแล้วจะมาลงคลิปสวยๆให้ดูกันใหม่ สวัสดีค่ะ